สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีนะคะ วันนี้ไม่ได้พยากรณ์ ไม่ได้มาพยากรณ์ความรักรายเดือนเนาะ เพราะว่าลงคลิปหมดแล้ว สามารถไปชมย้อนหลังได้นะ วันนี้เรามาแอบส่องค่ะ วันนี้เราจะทำตัวเป็นชาวส่องนะคะ ส่องอะไรเอ่ย แน่นอนค่ะ มีอยู่เรื่องเดียวนะคะ ที่คนเราอยากจะรู้ก็คือเรื่องราวของคนรักเก่าๆของคุณนั่นเองค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุน โอเค วันนี้เรามาทำหัวข้อกันนะคะว่าชีวิตของคนรักเก่าค่ะ ของคนที่คุณจบความสัมพันธ์ไปนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง คิดถึงคุณบ้างหรือเปล่า อยากจะกลับมาบ้างไหม ในความรู้สึกของเขานะคะ เขามองคุณเป็นอย่างไรบ้าง โอเคไหมธาตุลม อ่า เดี๋ยวเรามาขอพลังงานไพ่นะคะ วันนี้ จัดการด้วยน้องม้าเหมือนเดิมนะ Crystal Unicorn Tarot นะคะ โอเค ขอพลังงานไพ่หน่อยนะคะ ให้กับคนรักเก่าค่ะ ของชาวธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนค่ะ เขารู้สึกกับพวกคุณยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ อันนี้เป็นพลังงานคนรักเก่านะ ขอดูก่อนว่า เขารู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างคะ หลังจากจบความสัมพันธ์ไปแล้วเนาะ ขอไพ่หน่อยค่ะ ขอพลังงานไพ่หน่อยนะคะ The Star ค่ะ ว้าว Eight of Cups นะคะ เขารู้สึก ว่าคุณเป็นครอบครัว คุณเป็นทุกอย่างให้เขา บางคู่บางคนนี่คือแต่งงานนะ ถ้าไม่แต่งงานก็คือแบบเหมือนแบบฝ่ายครอบครัวของทั้งสองฝ่ายรับรู้ว่าคบหากันอะไรแบบเนี้ย เออ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นนะคะ อืม ถามว่าคิดถึงไหม คุณยังเป็นคนคนหนึ่งนะคะ ถ้า ถ้าลมเนาะ กุมตุลเมถุนนะคะ คุณยังเป็นคนที่เขายังรู้สึก นะคะ รู้สึกรัก รู้สึกเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อให้จบกันด้วยดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่เนาะ เบื้องลึก เบื้องลึกในจิตใจของเขาจริงๆแล้วก็ยังผูกพันค่ะ ยังรู้สึกว่าคุณยังเป็นคนที่หนึ่งถ้วยนะ เติมเต็มความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างให้เขาได้นะคะ The Star ก็หมายถึง คนที่อยู่ในราศี กุม ลัคนากุมได้นะ คุณอาจจะดีลอยู่กับ ชาวราศีนี้ได้นะคะ สิบถ้วย แปดดาบ แต่ด้วยความ ปัญหาน่ะ กิฟรู้สึกว่าคุณอาจจะดิวอยู่กับคนที่เขาค่อนข้างที่จะคิดมาก เป็นคนที่เก็บทุกๆอย่างมาคิด แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันอาจจะพังด้วยความคิด คิดไปเอง คิดลบ คิดแบบ คนเรามันจะทนอยู่กับคนคิดลบไม่ค่อยได้อะอันนี้คือเรื่องจริงนะ ตามหลักจิตวิทยาทั่วไปนะคะ ว่าคือแบบ ใครที่อยู่กับคนที่พลังงานลบมากๆ คือเหมือนเราจะเหนื่อย แล้วก็เราก็จะมีพลังงานลบๆนะคะ ติดตัวตามกลับมาด้วยนั่นเองเนาะ แต่ถามว่าแนวโน้มในช่วงนี้เขามองคุณยังไง เขามองคุณเป็นครอบครัวแล้วค่ะหนึ่ง เขามองคุณว่าอ่าเขาผูกพันกับคุณนะคะ เขาอยากจะแบบ เขาตั้งใจที่จะสร้างอนาคตกับคุณแหละ แต่ด้วยความที่ว่ามันจะต้องจบลงกันไปก่อนเนี่ย ด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะ ชาวธาตุลม เขาก็มีความรู้สึกว่าเออคุณยัง คุณยังเป็นคนเดียวคนดี แล้วก็ยังเป็นที่หนึ่งอะในใจของเขาอยู่นะคะ ยังเป็นคนที่คิดถึง พอพูดถึงชื่อคุณหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังจะเป็นความทรงจำน่ารักน่ารัก แล้วก็ยังเป็นสิ่งดีๆ ที่คอยเติมเต็มเขาอยู่เสมอเนาะ แล้วชีวิตเขาอะคะหลังจากที่ จบกับคุณไปแล้วอะค่ะ ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ เดทเลยเหรอ เดทนะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกได้เนาะ เดทมันไม่ได้หมายถึงความตายนะคะ เดทอาจจะหมายถึงว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นปัญหาที่เรื้อรังจบกันแล้วก็ถือว่า เริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนเขาได้ refresh ความรู้สึกตัวเองนะคะ อ่าทำให้มันสดชื่น ทำให้มันดีขึ้น ว่าอย่างนั้นได้นะ เดท เขาเป็นอย่างไรอีก เหนื่อยค่ะ เหมือนเขาจะหันหน้าเข้าแบบ งานเรื่องงานอย่างเดียวเลย ทำแต่งาน หมกมุ่นอยู่กับแต่เรื่องงานเนาะ ขอพลังงานไพ่ต่อนะ อืม คนธาตุลม คู่ของคุณนะคะ ช่วงนี้แนวโน้มของเขาเป็นอย่างไรอีกนะ คือเหมือนเขาจบกับคุณไปปุ๊บแล้วเขาเซอะค่ะ กุมตุลเมถุนนะคะ คู่ของคุณค่อนข้างที่จะ เซแล้วก็ผิดหวังกับสิ่งที่เจอนะคะ คือเหมือนเขาไม่ได้อยากเลิกกับคุณเลยอะ อืม เขายังโฟกัสแล้วก็ยังเป็น ยังเป็นความรู้สึกเหมือนเขาโทษตัวเองอะค่ะ เหมือนว่าเขาโทษว่าเขาดีไม่พอ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกไม่ดี เขาอาจจะเสียใจกับสิ่งที่เขาเคยทำอะไรแบบนี้ เขาก็เลยโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงาน คราวนี้ทำแต่เรื่องงาน ดูแต่เรื่องเงินเนาะ ถามว่าในบางคนบางท่านเนาะ ถ้าใครไปมีแฟนใหม่ก็มีไปเนาะ แต่ว่าพลังงานไพ่ตอนนี้บ่งบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับใครได้สักทีเดียวเนาะ มีคนเข้าหาไหม ก็อาจจะมี แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เปิดใจที่จะ รับความรักหรือความหวังดีจากใครในช่วงนี้เนาะ ต่อให้จบกับคุณไปแล้วอะค่ะ ขอพลังงานไพ่เพิ่มนะคะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมคะ คู่ของคนรักเก่าค่ะ ที่เคยจบกับชาวธาตุลมไปค่ะ เขามีความรู้สึกคิดถึงอะไรกับคุณบ้างไหม The Tower คุณอาจจะจบกันแบบกระทันหันมาไวไปไวนะคะ จบแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ อยู่ดีความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ถูกชัตดาวน์ เข้ามาทำให้คุณดีใจใจดีแป๊บหนึ่งแล้วมันก็หายปะหายไปนะคะ สองดาบมานะคะ คิงเหรียญมาจ้ะ คิดถึง คิดถึง แต่ก็ต้องทน <laughs> ประมาณนั้น เพราะเราสองคนเลิกกันแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ พลังงานไพ่ คือเหมือนคิดถึงแต่ว่าไม่ทำอะไรอะค่ะ เห็นไหมไม่ทำอะไรหรอก คู่ของชาวธาตุลมนะคะ คู่คู่รักที่จบกันไปแล้วนะคะ สรุปได้ดังนี้คือ จบกันไปแล้ว เลิกกับคุณไปแล้วก็อาจจะ โฟกัสเรื่องงาน ดูแต่เรื่องเงิน แล้วก็คิดถึงแต่เรื่องของคุณ เรื่องราวเก่าๆที่มันจบไปแล้วนะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักเนาะ เขาอาจจะขยาดกับความรักไปสักพักนึงนะคะ มันอาจจะเป็น The Tower ที่แบบ คุณจบกันแบบกระทันหันก็ได้ค่ะ อยู่ดีคุณก็เลิกรา อยู่ดีคุณก็ตัดจบตัดตัดบทแบบหายกันไปเลยแบบเนี้ย เออ มันเลยทำให้มีความรู้สึกว่า เออ ชาวธาตุลมก็งง คู่ของชาวธาตุลมก็งง คือไม่รู้เหมือนกันว่าต่างฝ่ายไหนนะคะ เป็นคนบอกเลิกอีกฝ่ายหนึ่งเนาะ มันเลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ถามว่าคิดที่อยากจะกลับมาไหม ไม่มีค่ะ คือเหมือนแบบ คิดถึงคุณแหละ คิดอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่ก็คงคิดน้อยใจตัวเองด้วยว่าอาจตัวเองอาจจะยังดีไม่พอ หรือว่าอาจจะยังเป็นคนที่ ไม่ใช่สำหรับคุณนะ ชาวธาตุลมนะคะ เขาแลดูน้อยเนื้อต่ำใจไปอีก แต่เขาจะเป็นยังไงต่อคะ ชีวิตของคู่รัก คนรักเก่าๆค่ะ ของชาวธาตุลมนะ เห็นไหม ทำงานท่องเที่ยว ทำงานท่องเที่ยว ชีวิตเขามีแต่งานค่ะ ทำแต่งาน เริ่มมาแบบมุ่งมั่น สิบดาบ เห็นไหม จบไปแบบไม่ว่าดีไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ ก็เขาก็ เสียใจมากพอสมควรเลย ไม่อยากจบกับความสัมพันธ์นี้ แต่ในเมื่อจบแล้วนะคะ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือโฟกัสชีวิตของตัวเอง ทำชีวิตของตัวเองให้มันดี ทำชีวิตของตัวเองให้มันมีความสุขเท่านั้นเองเลย ชาวธาตุลม คู่รักของคุณก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนเขาคิดถึงคุณนะ เหมือนเขาคิดถึงคุณมากเลยแหละ แล้วก็อาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องที่มันผิดพลาดนะคะ ที่เกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะจบกันด้วยเหตุผลใดก็ตาม ครั้งนี้ไม่มี return นะคะ ไม่มีกลับมาคิดถึง แต่ทำอะไรไม่ได้ อย่างน้อยก็คืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ชาวธาตุลมที่คุณปิดโอกาส คุณไม่ให้โอกาสใคร แล้วก็คุณก็อยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเอง ประมาณนั้นมากกว่า แต่คู่รักของคุณเนี่ยสิ แลดูเจ็บหนักอะ ชาวธาตุลมไปทำเขาหรือเปล่า <laughs> ถ้าอาจสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นฝั่งของชาวธาตุลมไปทำเขา หรือว่าคนรักเก่าๆของชาวธาตุลมทำคุณเองก็ได้ แต่ครั้งนี้มีคนร้องไห้ค่ะ มีคนเสียใจ มีคนคิดถึงแน่นอนนะคะ ในความสัมพันธ์แบบนี้ มาไวไปไว อยู่ดีๆก็เลิกกันกระทันหันหรือไม่ก็ คบกันมานานบทจะเลิกคือเลิกเลยอะคือตัดก็คือตัดจบอะไรเลยแบบนี้เขาอาจจะโฟกัสเรื่องเรื่องงานเรื่องเงินประมาณนี้นะคะชาวธาตุลมเนาะโอเคขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะไว้เดี๋ยวกิ๊ฟจะทำ topic นะหัวข้ออะไรแบบนี้ออกมาให้ทำนายแล้วก็ออกมาให้ดูกันอีกเนาะสำหรับวันนี้กิ๊ฟต้องไปก่อนสวัสดีค่ะ